บรรยากาศ การเลือกซื้อเลือกหาอาหารการกินจ้ะ เทศบาลบ้านเพชร อ่ะฝั่งนี้ปลาค่ะ อุ้ยปลามีแต่ตัวเบ้อเร่อเลยของพี่สาปลามีแต่ตัวใหญ่ๆปลาใหม่ๆสดๆมาเด้อค่ะเด้อปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่ค่ะสดๆมาจากมาจากอ่างน้ำจืดอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรเลยล่ะจ้ะ ปลาใหม่ๆปลาสดๆค่ะ ฝั่งนี้ลูกชิ้นค่ะ ฝั่งนี้ก็เนื้อค่ะ มาทางนี้ค่ะเนื้อหมู ตลาดมาทางนี้จ้ะ บรรยากาศค่ะ การเลือกซื้อเลือกหาจ้ะ ไก่ก็มี ลูกชิ้น บรรยากาศการเลือกซื้อเลือกหา กล้วยมีพืชผักสวนครัว ฝั่งนี้มีหมด เนื้อก็อยู่ฝั่งนี้มาทางนี้ค่ะ ใช่ลูกช่วงไปเพิ่นไงเบิ่งด้วยค่ะมาทางพีจ้ะโอ้ยคุณละผู้เพิ่นขายผักค่ะพืชผักสวนครัวครบครันครบครันจ้า โทรหาโทรหาย้ำใดเมียเมื่อใดสิกลับเมื่อใดสิกลับสุดว่า <laughs> โอ้กะสิกลับไปหาอยู่ค่ะว่าท่านมาบ่กลับกลับอยู่เนาะ อายุเป็นหมูย้ายก่อนเนาะเห็นว่าก็ได้จ้า